ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha ศึกดวลความเร็วของเหล่าสุดยอดนักบิดดาวรุ่งจากทั่วโลก ในรายการ Yamaha R3 bLUcRU FIM World Cup คือหนึ่งในโปรเจกต์ flagship ของ Yamaha Thailand Racing Team ในการใช้เป็นเวทีพัฒนานักบิดสู่ระดับโลก ซึ่งที่ผ่านมา PTT Lubricants คือหนึ่งในเบื้องหลังสำคัญ ในการร่วมกันผลักดันนักบิดไทย สู่เวทีบิดระดับนานาชาติแบบรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่ไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำในปี สองพันยี่สิบสาม มาจนถึงเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือน และฟูมูลพศินชมพูรัตน์ที่ได้รับความสนับสนุนจาก PTT Lubricants ลงแข่งขันศึกดาวรุ่ง R3 ชิงแชมป์โลกในฤดูกาลนี้
PTT Lubricants โดย โอ อาร์ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ต โดยในปีที่แล้วเราได้สนับสนุนน้องไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำในการเข้าร่วมการแข่งขันรายการ R3 bLUcRU FIM World Cup ซึ่งน้องไอเดียก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยในปีนี้น้องไอเดียก็ได้เลื่อนขึ้นมาแข่งขันในระดับ World Superbike ในรุ่น World Super Sport ผลของความสำเร็จนี้ก็ทำให้ PTT Lubricants ก็ยังจะสนับสนุนทีม Yamaha Thailand Racing Team ในการที่จะส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ R3 bLUcRU FIM World Cup อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลการแข่งขันที่ทุกๆคนต้องการที่จะได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จ แต่นอกเหนือจากนั้นการที่นักแข่งแต่ละคนได้มีการฝึกฝีมือได้มีการพัฒนาทักษะโดยการเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ในเรื่องของการดูแลการปรับทัศนคติในการแข่งขันที่ดีเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดในเรื่องของการแก้ปัญหา การดูแลรักษาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือว่าการรับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างมากที่จะทำให้นักแข่งเยาวชนทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ครับ